จังหวัดอุดรธานีเตรียมจัดงานใหญ่ คำชะโนดโลกครั้งที่หนึ่ง ณ วังนาคินทร์คำชะโนด อำเภอบ้านดุง ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยมีพิธีบวงสรวงสุดอลังการที่สร้างความฮือฮา โดยการนำทัพนางรำ โดยเหล่าซุปตาร์และคนดังตลอด ห้า วัน อาทิ แพนเค้กเขมนิจ ตาเหนิงกัญญาวี อันดาลูกแก้ว และคนดังอื่นๆ ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งหมื่น คน และสร้างรายได้ให้ท้องถิ่นกว่าหลายสิบล้านบาท
วันนี้ผมตั้งใจมาเพื่อมากราบขอบคุณ แรงศรัทธา ที่มีต่อ ปู่ศรีสุทโธและ ท่านย่าปทุมมา ได้เห็นแรงศรัทธาเห็นพี่ๆน้องๆดารานักแสดงสำคัญสำคัญของประเทศที่ได้ร่วมแรงร่วมใจที่เกิดขึ้นจากจิตอาสา เพื่อต้องการจะจัดงาน คำชะโนดโลกขึ้นมาในห่วงของ เทศกาลออกพรรษาที่กำลังจะมีขึ้น วันนี้เลยอยากอยากมาขอบคุณทุกท่านนะครับและก็กราบเรียนว่าจังหวัดอุดรธานี พร้อมสนับสนุนพร้อมช่วยเหลือและพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ให้สมกับแรงศรัทธาของพี่ๆน้องๆให้มีความยิ่งใหญ่เลยถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานตั้งแต่ช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบสองตุลาคมที่จะมาถึงนี้ครับ
ผมสุยนต์ นนทกิจ นายอำเภอบ้านดุงครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ ประธานคณะกรรมการบริหารคำชะโนด คำชะโนดนะครับอำเภอบ้านดุง ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี พื้นที่แห่งนี้เป็นเกาะ ลอยน้ำที่ มีสิ่งมหัศจรรย์ก็คือมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งไม่เคยเหือดแห้งอยู่ในเกาะตรงนั้นนะครับ นอกนั้นแล้วก็มีต้นคำชะโนดที่เกิดขึ้นจำนวนมาก มีตำนานเล่าขานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นมาของพญานาค ตำนานของผีจ้างหนัง ตำนานของ สองสาวยิงปืน ตำนานของการประกวดชายงามครับ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้พี่น้อง ได้ศรัทธาแล้วก็ไปกราบไหว้เที่ยวคำชะโนดจำนวนมาก สถานที่แห่งนี้ ตั้งแต่ผมไปอยู่นะครับที่ย้ายไปอยู่ ก็ไปเห็นด้วยด้วยตัวของนายอำเภอเองนะครับ เราอาจจะมองว่า บางครั้ง เป็นเรื่องของธรรมชาติเช่นกรณีของพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ แต่ณสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นที่แปลกว่าทำไมพระอาทิตย์มาทรงกลดในช่วงที่เราทำพิธีบวงสรวง หรือว่าเราทำประกอบพิธีสำคัญสำคัญ ผมว่าจะเป็นที่ผมย้ายไปปีแรกในปีสองร้อยหกสิบเจ็ด เราทำพิธี บวงสรวงเนื่องในวัน บุญเดือนหกซึ่งที่คำชะโนดจัดทุกปี ขณะที่ บวงสรวงนะครับได้จุดธูปเทียนแล้วก็บวงสรวงได้ประมาณสักสิบนาที พระอาทิตย์ก็ทรงกลดในวันนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับสิ่งที่ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ก็คือวันบอกกล่าว ปู่ศรีปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับซึ่งเราจะจัดพิธีพระลีกรรมให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ วันนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดอุดรธานี ไปทุกส่วน ขณะที่ทำพิธีบอกกล่าวอยู่ในวังนาคินคำชะโนด วันนั้นก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นมาอันนี้นะครับ แล้วก็วันที่เราจัด ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็น บ่อน้ำข้างในนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เราก็ใช้ในการประกอบพิธีสำคัญสำคัญ อยู่ตลอดล่าสุดก็ได้เป็นแหล่งน้ำตรงนี้ครับได้ประกอบพิธีให้ในหลวงรัชกาลที่สิบในเรื่องของจัดพิธีพระลีกรรมครับ ก็ปรากฏอีกครับว่าวันที่จัดงานดังกล่าวครับ ท่านผู้ว่าก็โทรมาหาผมนะครับว่าท่านนายอำเภอจะจัดงานได้หรือเปล่าเพราะว่าข้างนอกฝนตกหนักมากเลย ผมก็ อยู่ในวังนาคินอย่างนั้นก็รายงานท่านผู้ว่าว่าเอ๊ะท่านครับอยู่ในตัววังนาคินตรงนั้นฝนตกปล่อยๆนี่เองฝนไม่ตก ท่านผู้ว่าขับรถมาถึงที่ว่าการอำเภอบ้านดุงฝนตกแรงมากครับ ขณะข้างในจัด จัดพิธีตรงนั้นไม่มีฝนตก จนกระทั่งขบวน แห่น้ำนะครับซึ่งจะไปประกอบพิธีเข้าจากอำเภอบ้านดุงไปที่จังหวัดอุดรธานี ระยะทางประมาณแปดสิบกว่ากิโล ไม่มีฝนตกเลยครับ ฝนก็ตกห่างออกจากขบวนจนกระทั่งว่า นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ไปถึงวัดมัจจุมวาสซึ่งเป็นวัดที่ประจำจังหวัด วางน้ำประมาณสักสิบกว่านาที ผมเดินออกจากวัดประมาณสิบกว่านาทีฝนได้กระหน่ำลงมาอย่างแรง เป็นปาฏิหาริย์ครับ แล้ววันที่บอกกล่าวที่จะจัดงานวันคำชะโนดโลก ครั้งที่หนึ่งวันที่แปดถึงสิบสองตุลาคมนี้นะครับ วันที่ไปบอกกล่าวก็คือวันที่ สิบแปดกันยายน ผมก็ได้ นำ ขันห้าขันแปดไปบอกกล่าวย่า อยู่ในวังนาคินนะครับขณะที่กำลังทำพิธีบอกกล่าวอยู่นั้น ก็ปรากฏมีงูเหลือมยักษ์ตัวหนึ่งครับ โผล่หัวออกมาแต่ก็ไม่มีอาการที่จะทำร้ายใครนะครับก็เพียงแต่ว่ามีหัวออกมาแล้วก็เหมือนกับนอนฟังการบอกกล่าวครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ที่อยากให้เล่าให้ท่านฟังครับ แล้วก็วันที่แถลงข่าววันที่หนึ่งที่คำชะโนดวันที่ยี่สิบ ห้ากันยายนที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ขณะที่ ได้แถลงข่าวก็มีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นมาอีก อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่ว่าจะมาปรากฏออกในช่วงที่เราทำพิธีสาม
สำหรับคำชะโนดเนาะปกติเราก็ไปรำบวงสรวงบอกกล่าวอยู่แล้ว แต่ว่าคำชะโนดโลกทำไมต้องไปก็เพราะว่า ประเพณีสำคัญของชาวพุทธคือการจำพรรษาพญานาคก็จำพรรษาพอดีสามเดือนเหมือนกัน แล้วก็จะออกพรรษาในช่วงแปดถึงสิบสองนี้ ดังนั้นลูกหลานสายยานพญานาคนะ ทุกท่านทุกคนเนี่ยต้องไปรับปู่ย่าเหมือนเรารับพระพุทธเจ้า เหมือนปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เราไปรับปู่ย่าที่คำชะโนดร่วมกันทุกท่านทุกคนไปรำไปบวงสรวงนะครับห้าวันห้าคืน ซึ่งพิธีกรรมพิธีบวงสรวงเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็ถือว่าตระการตามากๆที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกคนดังนั้นอย่าพลาดไปให้ได้ครับ ไปรับปู่ย่าไปรับพญานาคด้วยกันที่คำชะโนดครับ
เรามีวัตถุประสงค์ในการจัดงานอยู่สี่ข้อด้วย การแรกก็คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สร้าง ความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก การที่สองก็เพื่อ สร้างบอกตำนาน คำชะโนด ซึ่งมีตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพญานาค เรื่องของผีจ้างหนังก็ดี เรื่องของสองสาวยืมฟืม เรื่องของการประกวดชายงามนะครับ ให้เป็นที่บอกกล่าวที่รับรู้รับทราบ การที่สามก็เพื่อสร้างรายได้ให้ ผู้ประกอบการร้านค้าตลอดจนหมู่บ้านชุมชนนะครับ และสุดท้ายนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่สี่ก็คือ เพื่อแสดงพลัง ถึงทุกภาคส่วนของอำเภอบ้านดุงและจังหวัดอุดรธานีในการจัดงานตรงนี้ อำเภอก็วางเป้านี้ครับ ผมตั้งเป้าไว้ว่า จะมีพี่น้อง นักท่องเที่ยวไปเที่ยวในวันนึงประมาณสัก หนึ่งหมื่นคน ถ้าคิด ค่าใช้จ่ายคนหนึ่งก็ประมาณสองร้อยบาทก็สร้างรายได้ให้อำเภอบ้านดุงและจากจังหวัดอุดรธานีในวันละสองล้านบาทห้าวันก็ประมาณสิบล้านบาท ส่วนกิจกรรมที่สำคัญนะครับมีทั้งหมดห้าวัน ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสอง ที่สำคัญก็คือวันที่แปดซึ่งเป็นวันวันวันเปิด เราจะมีตอนเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตร ตอนบ่ายนะครับ ประมาณ สิบหกจุดศูนย์ นาฬิกา ก็จะมีขบวนแห่พญานาค ซึ่งใหญ่และยาวที่สุดในโลก ตัวพญานาคนี่ครับสร้างด้วยเหล็กแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับมีผ้าลวดลายด้วยสีเขียวพญานาคซึ่งปู่ศรีโทย่าศรีมาก็คือชอบพญานาคที่สีเขียว ความยาวของพญานาคประมาณ หนึ่งร้อยเมตร ก็จะใช้พี่น้อง ทุกหมู่บ้านนะครับ ทุกชุมชนในอำเภอบ้านดุงนั่นคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สามสิบห้า ชุมชน เอาชายที่มีความแข็งแรงเนี่ยมาแบกหามพญานาคในการแห่ตรงนี้ นอกจากนั้นก็จะมีขบวนนะครับ ขบวนฟ้อนรำเนี่ยครับ ของตำบลบ้านม่วง ห้าร้อยยี่สิบ คน ในขบวนตรงนี้ก็จะมี สองสาวยิงฟืนมีประกวดใจงามด้วยนะครับครับ แล้วก็กลางวันกลางวันก็จะมีการขอพรกลางคืนก็จะมีแสงสีเสียงทั้งห้าวันนะครับ
ลิลลี่ก็อยากจะฝากเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยที่มีความศรัทธาพ่อปู่แม่ย่าพญานาคทุกๆตระกูลเลยนะคะ ตัวลิลลี่เองก็เป็นคนที่มีความศรัทธาพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาและทุกๆตระกูลเลยนะคะลี่ต้องบอกเลยว่าลี่ได้ดีเพราะ ศรัทธาพ่อปู่แม่ย่าจริงๆนะคะลี่ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะคะ ไปรำถวายบวงสรวงเพื่อเชิดชูพระเกียรติพ่อปู่แม่ย่านะคะ ในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะ จัดงานนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ แสดงความเคารพนับถือต่อองค์ปู่องค์ย่าท่านนะคะลี่อยากจะบอกทุกคนเลยว่า ผู้ใดก็ตามที่มีความศรัทธาพ่อปู่แม่ย่าด้วยจิตวิญญาณและหัวใจอันบริสุทธิ์พ่อปู่แม่ย่าจะประทานพรที่ทุกคนปรารถนาอย่างแน่นอน ลี่ได้ปาฏิหาริย์จากพ่อปู่แม่ย่ามากมายพอสมควร ซึ่งลี่ได้รับด้วยตัวของลี่เองก็อยากจะให้ทุกคนไป กราบไหว้บูชาไปดูกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง กันยาตุลาคมนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างไรก็ตามครับผมอาจารย์เทิดตะวันนะครับอุทยานนาควัฒน์ต้องขอเชิญชวนพี่น้องผู้ที่ศรัทธาสายยานพญานาคเหมือนที่อาจารย์ก้อนคำพูดไปเมื่อสักครู่ครับว่าหลังจากนี้ เข้าพรรษาไปแล้วทีนี้จะเป็นประเพณีออกพรรษาเจ้าปู่เจ้าย่าจะได้มาโปรดประทานโดยเฉพาะพรอันศักดิ์สิทธิ์ผมมีความเชื่อว่าสายยานพญานาคที่มีความศรัทธาทั้งหลายลูกหลานและโอรสต้องใช้คำว่าโอรสธิดานาคราชทั้งหลายเนี่ย มาขอพรในวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคมในช่วงประเพณีออกพรรษาผมเชื่อนะครับหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไป ดูบั้งไฟพญานาคบ้างนะครับหรือปราสาทผึ้งบ้างแต่ผมต้องบอกไว้ครับจุดที่สำคัญ โดยเฉพาะวังนาคินหรือดินแดนพรหมประกายโลกที่เป็นทางขึ้นของพญานาค เจ้าปู่ไปเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาอยู่ณที่นี่ ทุกท่านครับแปดถึงสิบสอง เราไปขอพรที่นะครับอำเภอบ้านดุง ที่จังหวัดอุดรธานี ดินแดนอีสานใต้คำชะโนดครับพรนั้นจะสำเร็จกับทุกคนครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว